สวัสดีจ้าแม่สินจ้าสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่31กรกฎาคมนะคะทุกคนก็มาติดตามกันต่อนะคะว่าวันนี้นะคะแนวโน้มทิศทางราคาทองคำนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะมารับชมรับฟังกันเลยนะคะราคาทองคำสปอตนะคะร่วงลงแรงเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำนะคะพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ1เดือนครึ่งโดยทองคำสปอตนะคะสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นราว 0.9% และในเดือนกรกฎาคมนะคะเพิ่มขึ้น 2.6% เนื่องจากได้รับแรงหนุนนะคะจากผลประชุมเฟดที่ส่งสัญญาณไม่เร่งรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้พร้อมทั้งยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำนะคะและเดินหน้าซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายทางการเงินต่อไปด้านเงินบาทนะคะสัปดาห์นี้ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะที่บริเวณ 32.88 บาทถึง 32.98 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนสำคัญนะคะต่อทองในประเทศ โดยสัปดาห์หน้านะคะติดตามการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.นะคะที่จะจัดขึ้นในวันพุธสำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่31กรกฎาคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,200 บาทขายออก 28,300 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,697 บาท 32 สตางค์ขายออก 28,800 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่31กรกฎาคมปี 2564ราคาครั้งที่1นะคะก็ปรับลดลงไป100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ